ลองนึกภาพตามนะครับ พันธมิตรที่เคยร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมา ออกข่าวประกาศจับมือกันอย่างชื่นมื่น แต่ในขณะเดียวกัน ในสนามรบจริง กองกำลังที่แต่ละฝ่ายหนุนหลังกลับสู้กันเอง เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริง ๆ ครับ และมันกำลังเกิดขึ้นในเยเมน ซึ่งเบื้องหลังเต็มไปด้วยการเดินเกมที่ซับซ้อนมากๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์นี้กันครับ กับการประกาศล่าสุดของซาอุดีอาหรับเอมิเรตส์หรือ UAE ที่บอกว่าสนับสนุนซาอุดีอาระเบียในเยเมน เพื่อจะเปิดให้เห็นเลยว่าเกมกลยุทธ์ที่ซ่อนอยู่หลังม่านการทูตนี่มันเป็นยังไงกันแน่ เอาละครับ มาเริ่มกันที่ต้นเรื่องเลย คือเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2025 ที่ผ่านมา UAE ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ว่าจะสนับสนุนความพยายามของซาอุในการสร้างเสถียรภาพในเยเมน ฟังเผินๆก็ดูเหมือนเป็นข่าวดีใช่ไหมครับ แต่ในโลกของการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยคำว่าสนับสนุนมันอาจจะไม่ได้แปลตรงตัวเสมอไป แต่ก่อนที่เราจะไปต่อกันเนี่ย เพื่อให้เข้าใจข่าววันนี้ได้ลึกซึ้งขึ้น เราต้องย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของสงครามในเยเมนกันแบบเร็วๆสักหน่อยครับ ซึ่งเป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมาเป็น 10 ปีแล้ว เรื่องมันเริ่มขึ้นในปี 2014 ครับ ตอนนั้นกองกำลังฮูตีบุกเข้ายึดกรุงซานา เมืองหลวงของเยเมนได้สำเร็จ พอมาถึงปี 2015 ซาอุดีอาระเบียในฐานะพี่ใหญ่ ก็เลยต้องนำกองกำลังพันธมิตร ซึ่งตอนนั้นก็มี UAE รวมอยู่ด้วย เข้าไปแทรกแซงเพื่อสู้กับกลุ่มฮูตี และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของสงครามกลางเมืองที่มันทั้งซับซ้อน แล้วก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าจะจบลงเมื่อไหร่ และจุดเปลี่ยนสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ คือสงครามนี้มันกลายเป็นสงครามตัวแทนหรือ proxy war อย่างรวดเร็วมาก เพราะในมุมของซาอุเนี่ย กลุ่มฮูตีก็คือตัวแทนของอิหร่าน ซึ่งเป็นคู่ปรับตัวฉกาจในภูมิภาคอยู่แล้วทำให้สงครามในเยเมนมันเลยไม่ใช่แค่เรื่องของคนในประเทศอีกต่อไป แต่กลายเป็นสนามประลองกำลังของสองมหาอำนาจในตะวันออกกลางไปโดยปริยาย เอาละครับ ทีนี้เรื่องมันซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้น เมื่อมีผู้เล่นลับคนสำคัญโผล่ขึ้นมา ซึ่งผู้เล่นคนนี้นี่แหละครับ ที่ทำให้เราได้เห็นรอยร้าวภายในกลุ่มพันธมิตรที่ต่อต้านฮูตีด้วยกันเอง ผู้เล่นที่ว่านี้ก็คือ สภาเปลี่ยนผ่านแห่งภาคใต้ หรือที่เรียกสั้นๆว่า STC ครับ กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นในปี 2017 แล้วก็มีเป้าหมายหลักแค่ข้อเดียวเลย นั่นก็คือการก่อตั้งประเทศเยเมนใต้ให้กลับมาเป็นอิสระอีกครั้ง ซึ่งเป้าหมายนี้มันสวนทางกับเป้าหมายของกองกำลังพันธมิตรโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ ใช่ครับ ย้ำอีกทีนะครับ เป้าหมายของ STC ไม่ใช่การรวมชาติเยเมนให้เป็นหนึ่งเดียวภายใต้รัฐบาลปัจจุบัน แต่คือการแบ่งแยกประเทศออกจากกัน ซึ่งมันขัดกับสิ่งที่ซาอุดีอาระเบียต้องการแบบคนละขั้วเลย แล้วคำถามก็คือ ใครกันที่อยู่เบื้องหลัง STC คำตอบอาจจะทำให้หลายคนประหลาดใจนะครับ เพราะคนนั้นก็คือ UAE พันธมิตรของซาอุนั่นเอง คือ UAE ให้การสนับสนุน STC แทบจะทุกอย่างเลย ทั้งการทหาร การเงิน และการเมือง และนี่แหละครับ คือปมขัดแย้งที่ใหญ่ที่สุด ที่ทำให้พันธมิตรต้องหันมาสู้กันเอง สรุปให้เห็นภาพชัดๆนะครับ คือซาอุดีอาระเบียเนี่ยต้องการเยเมนที่เป็นปึกแผ่น เป็นหนึ่งเดียว แต่ตัวแทนของ UAE ซึ่งก็คือกลุ่ม STC กลับต้องการแบ่งแยกประเทศ เนี่ยแหละครับคือใจกลางของความขัดแย้ง คือหัวใจของความตึงเครียดทั้งหมด ระหว่างพันธมิตรสองชาตินี้ ทีนี้เราลองมาเทียบกันจะจะเลยกว่าครับ ระหว่างคำพูดสวยหรูทางการทูตกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ ในสนามรบ มันต่างกันขนาดไหน นี่คือคำแถลงการอย่างเป็นทางการเลยนะครับ ที่บอกว่า UAE ขอยืนยันการสนับสนุนอย่างเต็มที่ ต่อความพยายามของซาอุดีอาระเบีย ในการบรรลุความมั่นคงและเสถียรภาพในเยเมน ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ ฟังดูร่วมมือร่วมใจกันสุดๆ แต่ในขณะที่คำพูดสวยๆ นี้ถูกประกาศออกมาเนี่ย ในโลกแห่งความเป็นจริงในสนามรบเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องเลยครับ เพราะมีรายงานว่ากองกำลัง STC ที่ UAE หนุนหลังอยู่กำลังปะทะอย่างดุเดือดกับกองกำลังของรัฐบาลที่ซาอุหนุนหลังเหมือนกัน แถมยังมีข่าวใหม่นะครับว่าซาอุถึงกับต้องยื่นคำขาดให้ STC ถอนกำลังออกจากพื้นที่ยุทธศาสตร์เลยทีเดียว คำถามที่สำคัญมาก ๆ ที่ตามมาก็คือ แล้วทำไมล่ะทำไม UAE ถึงต้องออกมาแถลงการแบบนี้ ในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์กับพันธมิตรของตัวเองกำลังตึงเครียดถึงขีดสุดแบบนี้ อะไรคือแรงจูงใจเบื้องหลังการประกาศที่มันดูย้อนแย้งในตัวเองขนาดนี้ แล้วตกลงเรื่องนี้จะจบยังไงกันแน่ การเคลื่อนไหวล่าสุดของ UAE ครั้งนี้จะทำให้เยเมนเข้าใกล้สันติภาพมากขึ้น หรือจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่การจัดกระดานใหม่ เพื่อเริ่มเกมความขัดแย้งรอบใหม่กันแน่ ถ้าเรามาดูเป้าหมายที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายเนี่ยภาพมันจะชัดขึ้นมากเลยครับ คือฝั่งซาอุเนี่ยเขาต้องการจบสงครามที่มันทั้งแพง ทั้งยืดเยื้อทำให้ชายแดนตัวเองปลอดภัย แล้วก็รักษาเยเมนที่เป็นปึกแผ่นให้อยู่ใต้อิทธิพลของตัวเองต่อไป ส่วน UAE เป้าหมายคือการเข้าไปมีอิทธิพลระยะยาวเหนือท่าเรือและเส้นทางเดินเรือที่สำคัญมากๆในเยเมนใต้ โดยใช้ STC เป็นตัวแทน และแน่นอนเป้าหมายของ STC ก็ชัดเจนที่สุด คือการแยกตัวเป็นประเทศอิสระ ดังนั้นข้อสรุปก็คือ การประกาศครั้งนี้มันไม่ใช่สัญญาณของสันติภาพหรอกครับ แต่มันคือการเดินหมากทางยุทธศาสตร์ เพื่อลดแรงเสียดทานซึ่งหน้าระหว่างพันธมิตรด้วยกันเอง ในขณะที่ลึกๆแล้วทั้งสองฝ่ายก็ยังคงเดินหน้าทำตามเป้าหมายระยะยาวของตัวเองต่อไป พูดง่ายๆ คือ มันเหมือนการกดปุ่มพักเกมชั่วคราวมากกว่า ไม่ใช่การกดปุ่มจบเกม และในขณะที่ผู้เล่นหลักในภูมิภาคกำลังขยับหมากบนกระดานกันอีกครั้งคำถามสุดท้ายที่สำคัญและน่าเศร้าที่สุดก็คือ แล้วชะตากรรมของประชาชน ชาวเยเมนธรรมดาธรรมดาที่ติดอยู่ตรงกลางของเกมอำนาจนี้ จะเป็นอย่างไรต่อไป